ส่วนมากจะเป็นปลากดคังนะครับดูครับ นี่ครับไซส์กดเหลือง กดคังกดคัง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  คังนะครับเดี๋ยวกดคังหนึ่งสองสาม สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาปลานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาตกปลากดนะครับกดอ่าแม่น้ำ
ตรงนั้นพ่อ
ลาวนะครับแม่น้ำอะไรดิน
พ่อ ฮะ
แล้วทำไมเหงื่อมึงออก เหงื่อออกทำไมร้อนนะ
พ่อยังไม่ดึงเลย
เดี๋ยวก่อนตี อ่า แม่น้ำลาวนะครับ ก็จะเป็น ตกชายฝั่งแม่น้ำลาวครับ ก็ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนะครับ เหยื่อหมักนุ่นนะครับเหยื่อเหม็นเนี่ยนะครับเหม็นบ้านๆเลยครับ ซื้อมาจากอ่าร้านนะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาก็ มีขายทั่วไปครับ โอเคครับผมก็ขณะนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับก็น่าจะอยู่ถึงค่ำครับ หัวค่ำนะครับว่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวคอยดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับโอเคครับผมขอติดตามรับชมครับ
อืม อย่าตกไปครึ่งนึงอะ เออติดแมส
อืม ติดอะไรแม่กูนะเนี่ย
แมสเหม็นเลยทีนี้ เอาปลาหาย พ่อเสร็จต้องร่องหรือเปล่า
ยินได้แล้ว
อุ้ย เออ
ปลาอะไรเนี่ย
ปรากฏมั้ง ใช่ใช่พ่อปรากฏปรากฏ
กดคัง
เอากดคัง กด ปรากฏคังกินได้ไหมอะ
กดคังครับ หืม
ปรากฏคังกินได้ไหม
นะ จะถามว่าใกล้
ยกไม่ไหว
ๆตรงนั้นแหละ เอาละ กดคังนี้ก่อน
เดี๋ยวดูคันเบ็ดให้ ชักแล้วชัก เป็นหนึ่ง
ก็ล่วงไปไม่ต้องไปใกล้ๆสิ ขยับไปนั่งวะ
ฮะ
นั่งดีๆนั่งใกล้ๆก่อน
โอ้โหสักรู้เลย
ขยับไปวางกล้องมา
ได้ก็
สองตัวแล้วไหม
ปรากฏน่ะ
ปรากฏนะครับ
เดี๋ยวมาเข้าหนาวดิที่มันกินดิที่ละปรากฏนะ
ต้องรอเด้อครับหน่อยเอาหนึ่งกินดีนะ
แหละ
ครับ
อืม ได้ยัง
ได้แล้วครับ ได้แล้วโอ้หลุดอีก แม่งเอ้ย
หน่อย ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ เรียบร้อยติด
โอ้
มาแล้ว ได้แล้วอะไรอะพ่อปลากดหรือปลากดคัง
กดข้าง
หูแต่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันตัวใหญ่อยู่
อืมพ่อโคม
ฟังไว้ ฟังไว้ดีๆ
ตัว
ดูซิจะได้กี่ตัว ต้องจะได้กี่ตัวเด่น เออกระตุกแล้วกระตุกแล้วกระตุกแล้ว ได้อีกแล้ว ปลาอะไรเอ่ย โอ้ปลากดคังตัวน้อยครับ ปลากดคังตัวน้อย ก็เดี๋ยวเก็บไปปล่อยสระนะครับ เด่นถังมา ถังไว้ใกล้ๆพ่อดิ ยกถังไว้ตรงนี้เนี่ย สี่ตัวแล้วครับ แป๊บเดียว ก็ปลากดเหลืองหนึ่งครับปลากดคังสามแต่ตัวไม่ใหญ่ครับมีตัวไซส์สวยอยู่ตัวหนึ่ง ไว้ตรงนี้เดี๋ยวพ่อเอาก่อนนะตัวนี้ตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เตะเอา
ถอยบังกล้อง มาอีกแล้วครับตัวนี้กดครั้งนะครับ ไซส์ข้อมือนะครับประมาณข้อมือ
อยากลองแกะ
โอ้โหเกินเลยวะ
อืมไม่สั่น
ดินตัวนี้ตัวนี้ดินดิน
ฮะ
เดี๋ยวก่อนรอก่อน จะเดินไปเดินมาได้อยู่เฉยๆเวลาปลากินมันไม่รู้ มันก็นี่อะไรอะ เดี๋ยวกูจะให้มึงนั่งเฝ้าเลยคันหนึ่ง เดี๋ยวโยนให้ใหม่
โอเค ไม่มีน้ำอะไรล้างละ น้ำอะไร
อืม
ปลาตัวน้อยนี่
เล็กนึง
ตกแล้ว พระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ตกดิน
เองไม่นั่งเข้าคันนี้ อันนี้ นั่งตรงนี้ ถ้าพ่อบอกให้หมุนค่อยหมุน
ได้
นั่งกองหินนั่นแหละ
อืมนะ
ก็สรุปยอดที่ได้วันนี้นะครับ <laughs> ช็อตกลางคืนไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายแต่ไกลตอนช่วงเย็นนะครับ เพราะว่ากลางคืนมืดครับ ถ่ายแสงไม่ค่อยดี ส่วนมากจะเป็นปลากดคังนะครับ ดูครับ นี่ครับ ไซส์ กดเหลือง กดคัง กดคัง คัง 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 คังนะครับ เดี๋ยวกดคังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กดเหลือง สี่ตัวครับ ปลากดเหลืองสี่ตัว แล้วก็ปลากดคัง สิบเอ็ดตัว <laughs> เยอะจริงครับ สำหรับกดคังตัวน้อยก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยบ่อนะครับ ตัวใหญ่ก็น่าจะกินครับ ตัวใหญ่ก็ประมาณข้อมือครับ กินได้ครับ ตัวเล็กก็จะไปปล่อยบ่อ ไอไปปล่อยสระที่ในนาครับ ก็ เผื่อมันโตนะครับ ก็ปีหน้าก็น่าจะได้กินพอดีครับ โอเคครับ ก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า ท่านใดมีข้อสงสัย ประการใดก็สอบถามได้ในใต้คอมเมนต์ครับ ใต้คลิปเลยครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบให้ทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วครับ ถึงเวลานอนแล้ว โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ